รีวิวนะคะกับสครับขัดผิวตัวนี้ค่ะ ใช้เวลาอาบน้ำแน่นึกไปถึงไหนอะตอนอาบน้ำนะอย่าเพิ่งนึกไปไกลเดี๋ยวเรามามโนกันไปไกลกันก่อน มาเจอกันก่อนค่ะกับสครับของเรานี่หน้าตาแบบนี้อ่านไม่ออกค่ะ เพราะว่าตอนเรียนไม่ตั้งใจเรียนเลยไม่รู้มันอ่านว่าอะไร สัญญาเอาไว้ค่ะว่าใช้ดีจะมารีวิวให้นะกับสครับตัวนี้ แล้วก็บอกเลยค่ะว่าดูข้างในเทนเทนเทนชิบหายแล้วหล่น <laughs> นี่ค่ะ หน้าตาเหมือนยาย่า หน้าตาเราเนี่ยเหมือนยาย่า ปุ๊บ วันนั้นเห็นบอกน้ำน้ำกะปิหรือเปล่านะอย่าเพิ่งเอามะม่วงมาจิ้มนะ ไม่ใช่ เป็นสครับกาแฟค่ะ ช่วยขัดผิวนะ จะทำให้ผิวเนี่ย นุ่มเนียนสวย สวยสวยเก๋ นี่ปิดแล้วพอเลอะมือ สัญญาไว้ว่าใช้ดีจะมารีวิว เพราะว่าจะได้ใช้ต่อ เขาจะไม่ให้ใช้อีก นี่เลย นี่หน้าตาน่ารักแบบนี้ ใครอยากได้นะ เดี๋ยวจะทิ้ง Facebook แฟนเพจเอาไว้ให้ละกัน เทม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  เพื่อนแม่งทำหน้าแบบว่า ถ่ายให้แล้วแบบเครียดกับเพื่อน อะโชว์โชว์โชว์คนชอบถามว่าใช้อะไรขัดผิวนะคะ บ้านก็ไม่ค่อยมีเงินหรอกค่ะ เอามาให้ใช้ก็ใช้ แต่ว่าใช้ดีนะ เจ้าของปี ว่าใช้ดีใช้ดีมากกระปุกใหญ่ใช้แล้วคุ้ม เพราะว่ากาแฟเนี่ยจะมีส่วนผสมของสารอะซุบดึบพึบพึบจะช่วยทำให้ผิวสวยเนียน มันคือสารอะไรวะเอาว่าขัดแล้วผิวเนียนผิวขาว โอเคปะ แล้วก็ที่สำคัญเลยสามารถขัดตัวได้ตอนอาบน้ำใช้แทนสบู่ได้เลยไม่เปลือง สบู่นกแก้วอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องใช้แล้วเลิกคุย เราสามารถใช้สครับได้จะมองอะไรอย่าเพิ่งมอง
มองขนหน้าแข้งผู้ชายข้างหลัง
ไม่มองผู้ชายเว้ย เพื่อนบอกเพื่อนอยากได้ด้วย เดี๋ยวแบ่งให้ไปเอาถุงพลาสติกมานะ แล้วก็มาถุงเขาแกะให้
ขอบคุณ
นะ เอาอย่าลืมอย่าลืมใช้ดีจริงๆทำให้ผัดเพลสิวเซลล์ผิว ไม่ไม่ตบมุกกูเลย <laughs> ทำให้ผ่านเซลล์ผิวเก่าออกนะคะ แล้วก็ทิ้งผิวเก่าไป
อืม
แล้วได้ผัวใหม่กลับมา
ใช่
<laughs> ผิวใหม่
สครับขัดผัว
<laughs> ไม่ใช่
<laughs> เพราะขัดผิว
แล้วมาเล่นตลกปะวะ โอเค ไปแล้วเราได้เวลา ไปกินก๋วยจั๊บกันนะคะ
ค่ะ
มาแล้วตามที่สัญญานะ ใครที่สนใจเดี๋ยวทิ้งเอ่อแฟนเพจเอาไว้ให้ แล้วก็นอกจากนี้เราก็จะกลับบ้านไปขัดผิวของเราเทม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  โอเคไปแล้ว bye bye จุ๊บๆนะวันนี้ไม่โป๊ไม่เห็นนมเลย
โกรธ